ก็รักเธอจนหมดใจฉันมอบให้เธอไปทั้งกายขอเพียงแต่เธอมารักแบบนี้ ฉันยอมเลิกคุยทั้งอำเภอ
อ่ะตัดเลยค่ะ <laughs> มารวยหลบลูก เอ้ยเดี๋ยวตัดหางมารวยนะ ที่อื่นก็ไม่ไปนะดูก็ไม่ยอมไปจริงๆ เป็นอะไรไม่รู้ อุ้มออกมา กางเกงสก๊อต ปนลายการ์ตูนขายาว ผ้าสำลี 2,900 โอ้ โห
เอียงจัดเลย
2,900นะคะใครจะเอาแจ้งมา ไม่ค่อยได้เปิดในพักหลัง อ่ะนี่จ้ะป้ายจับมือนะคะรุ่นนี้ นี่ ให้ดูนะคะมันเป็นเอวแบบนี้นะเอวแบบเอวยางบางตัวก็มีเชือกลูดนะคะ เห็นไหมอ่ะ ขายาวอะไรเทียบตัวเลยดิ เห็นไหม ขายาวอย่างนี้นะคะโอเค มีทุกไซส์นะคะเนี่ย บางตัวก็จะมีเชือกรูดแบบนี้ LL Bean ตัวนี้ไม่มีเชือก มันค้ากันนะคะ ใครรับแจ้งได้เลยลูกรีวิวส่งให้ฟรี 2,900 ตัวนี้โอนนาวีนะคะ ประมาณ180ถึง200ตัวนะคะพี่กระสอบหนึ่ง คะไซส์นะพี่ใส่ได้ทั้งผู้ชายผู้หญิงเลย ใส่ได้ทั้งชายทั้งหญิงขายได้ทั้งปีขายง่ายด้วย ทอมมี่มีแบรนด์ด้วยนะคะเห็นไหม เอาไปให้มันคลายตัวนิดนึงพี่อันเนี้ยคลายตัวง่ายนะคะผ้าสำลี บางคนก็รีดบางคนก็ไม่รีดแล้วแต่นะคะขายได้ง่ายๆเลยต้นทุน10 กว่าบาทนะคะ โอ้ยตัวนี้ลายเสือ ผู้ชายก็ใส่ได้ผู้หญิงก็ใส่ได้ค่ะ โอ้ยตัวนี้น่ารัก เบอร์คาบี้ ใครจะไปขายขายได้เลยนะขายาวใส่ง่ายๆเลยพี่ใส่นอนก็ได้ใส่เที่ยวก็ได้กางเกงสเวตเตอร์หมดคุณพี่ เกงสเวตเตอร์หมดค่ะ ใครจะรับแจ้งได้เลยนะคะ 2,900 ส่งให้ฟรีกระสอบนี้ไปเลยได้ทุกตัว ค่ะจ้ำก็มีนะปนๆกันมานะคะ นี่ มีทุกไซส์เลย เอาไปแยกทำราคากันได้นะคะลายการ์ตูน เนี่ยลายการ์ตูนมั่งลายสก๊อตมั่งมันปนกันนะคะ บางคนก็ใส่นอนเนาะ กลางคืนอากาศเย็นๆใส่นอนได้นะคะ ใส่เที่ยวก็ได้เด็กวัยรุ่นก็ใส่เที่ยวกันนะคะ อุ้ยน่ารัก กระสอบนึงได้เยอะมากนะคะ ต้นทุนมันถูกด้วย อุ้ยลายกวางน่ารักจังเลย โอนแล้วได้เลยพี่โชคชัยขอบคุณค่ะ ใครจะสั่งอะไรโอนได้เลยวันนี้เพราะวันนี้ส่งของแต่พรุ่งนี้ขนส่งปิดนะวันอาทิตย์นะคะ ส่งอีกทีวันจันทร์แต่สั่งของได้เหมือนเดิม ใครจะรับมีกี่ตัวเหรอคะมีประมาณ180ถึง200ตัวค่ะ เสื้อสเวตเตอร์ว่ะยังไม่ได้เปิดสเวตเตอร์เลยเดี๋ยวเปิดให้สเวตเตอร์นะคะแต่มี hood นะคอกลมหมดสเวตเตอร์ hood นะคะเดี๋ยวเปิดให้ ใครอะ ใครรับแจ้งได้เลยนะคะได้ทุกตัวเดี๋ยวส่งให้ฟรีไปไม่ต้องเสียค่าจัดส่งกระสอบนี้นะคะ อ๋อคุณพี่รอสเวตเตอร์คอกลมใช่ไหมรอก่อนเด้อยังไม่เข้าเลย เดี๋ยวเข้ามาเดี๋ยวรีบแจ้งเลย ลูกค้ารอเยอะมากนะคะ สูงแล้วสูงแล้วยกออกให้หน่อย ราคา 2,900 บาทค่ะลูกค้าขา 2,900 บาท 180 ถึง 200 ตัว 45 กิโลนะคะลูกค้ารับลูกนี้ส่งให้ฟรีรับลูกใหม่ค่าส่งจ่ายเอง ต้นทุน10 กว่าบาทค่ะ รับรีวิวได้เลยพี่ภัควรันอะไรนี่ เดี๋ยวอ่านผิดอีก <laughs> ขอชมมีฮูดหน่อยได้เดี๋ยวเปิดฮูดให้นะคะเดี๋ยวเปิดต่อให้เดี๋ยวรีวิววันนี้เสร็จก่อน โกดังโน้นนกแก้วเหลือเยอะปะ อุ้ยสนุปปี้ ฮะ พรุ่งนี้มาอย่างวะ อุ้ยลายหัวกะโหลก <laughs> มีไฟด้วยเว้ย ลูกค้าได้รีวิวทักแชทได้เลยนะคะ ทักแชทขอเลขบัญชีไว้เลยจ้า 2,900 ใครจะเอากระสอบใหม่สั่งได้เลยนะคะก็เป็นงานป้ายเดียวกันแบบนี้แหละค่ะ เปอร์เซ็นต์เปื้อนเสียนะคะประมาณ 10% ได้อุ้ยป้ายห้อยนะคะ กระสอบไม่ผ่านการคัดนะคะลูกค้า ไปคัดไปแยกได้นะแต่รับรองว่ากำไรแน่นอนเพราะงานเนี้ย บางคนขายจนแบบ รวย มาแล้วนะคะ แยกนะคะสกอตขายอีกราคาหนึ่งลายการ์ตูนขายอีกราคาหนึ่ง ขายง่ายๆนะคะต้นทุนมันไม่แรง เบนอุ้ยมิกกี้เมาส์ ไปไหนอะเบนไปไหน ไปไหนวะ ฮะ ฮะ ใส่รองเท้าจะไปไหน ทักไปแล้วได้เลยค่ะลูกค้าทักไว้ก่อนนะเดี๋ยวแอดมินทยอยเคลียร์แชทนะคะ ฮะ
ค่าสายตาไม่ได้
เปล่าเราจะใช้ อุ้ยโปโลมันมีแบรนด์ด้วยนะลูกค้าเห็นเงี้ยมันมีแบรนด์ด้วยนะมันมีพวกโปโลทอมมี่มีแก๊ปมีอะไรพวกเนี้ยบางคนก็แยกขายอีกนะ เออเห็นปะลายสวยเราก็ขายแบบแพงหน่อยลายไม่สวยก็โหลดลงมาหน่อยนะคะเหลือเหลือห่างๆก็ขาย10-20ก็ได้พี่
เนี่ยมาไงจะใช้อะไรมัน
มันค่ะควาย
มอง
ฮะ เอาฮูดมาหน่อยปะเอาฮูดมารีวิวหน่อย
หลับแล้วหลับแล้วหลับแล้ว
ป้ายอะไรดี
หลับเลย
เอา2,900แล้วกันปะ เอาลูกนึง
เลย
ใครอยากสั่งสั่งได้เลยนะคะงานนี้เนาะมีสินค้านะคะ
โอ้
พี่เจนหนูยืมโทรศัพท์พี่เจนสั่งของเซเว่นหน่อยนะเพราะว่า อยากนมหนูหมดแล้วไม่เหลือนมในตู้เย็นเลยอะ
นม
<laughs> นมหมดแล้วไม่เหลือเลย กินหมดแล้ว
หมดได้ไงอ่ะบอกเมื่อเช้าไอ้เบนนอนกอดหมดเลยเหรอ
เออ <laughs> นมหมดนมหมด วางเลยค่ะวางเลยเดี๋ยวไปไวเดี๋ยวเปิดไอ้นี่ให้เดี๋ยวเปิดฮูดต่อให้นะคะ ใครยังขายฮูดอยู่เรายังมีของอยู่นะเพราะว่าลูกค้ายังสั่งกันเรื่อยๆเลยนะ
เอาตอนนี้เหรอ เป็นว่างงานให้มันสั่ง
ฮะ
เป็นว่างงานให้มันสั่ง
มันไปเอาพี่เอไปเอามาเลย
โอ้ย คนละเรื่องนะ
อะไรวะ
ก็ซื้อเซเว่นไง
อ๋อเกียดใช้วิกตอเรียตัวเนี้ยพี่เอมานี่
วาน
พี่เมย์
แดดจ้า
วิกตอเรียซีเคร็ตก็มีนะจ๊ะ
ไม่แดดจ้า
เอ้ยจะ เอาไปแยกขายได้จ้ะ
นี่วนอยู่ในนี้ร้อนนะนี่เดินไปเดินมานี่ร้อนนะนี่
เดี๋ยวนี้ดีเนาะเซเว่นก็ไม่ต้องเดินไปแล้วสั่งของนะคะโปโลตัวนี้เขาก็มาส่งให้ถึงบ้านเลยอ่ะเอ้ยถึงร้านเลยอ่ะฮะ
แฮมชีส เอาแฮมชีส แล้วก็ฟุตลอง
นะคะเดี๋ยวนี้ไม่ต้องไปไหนแล้วนะคะ
ก็มาทดลองก็มี
<laughs> เอออยากกินฟุตลองเหมือนกันนะ
ชีสกับฟุตลอง
หิวพูดแล้วหิว
เสียดายนะเดี๋ยวนี้เซเว่นไม่ให้ผัก
ขนมจีบ
เบนซ์หิวป่ะนี่
แฮมเบอร์เกอร์
<laughs> ใครอยากสั่งนะคะสั่งได้เลยนะเดี๋ยวให้ดูนะคะพี่ประมาณนี้เหมือนกันกระสอบใหม่นะคะเอาไป
ลองอ่ะ
ลุ้นกันเอาเองนะ แต่ว่างานก็คล้ายๆกันค่ะออกคล้ายๆกันเลยเป็นแบบนี้แหละ ใครอยากเอาไปลองขายก็ไปได้นะมันต้นทุน10 กว่าบาทนะ
ด้วยด้วย เดี๋ยวพ่อ นะคะ
ผู้หญิงผู้ชายใส่ได้หมดนะคะ อุ้ยคิดแคทแบบแท่งมีขายแล้วเว้ย ลองมาลองดิ เขาว่าอร่อยนักอร่อยหนา ฮะ อุ้ย <laughs> ลอง 2,900 นะคะใครอยากสั่งสั่งได้เลย ใครวะใครมาขายอะไรอ่ะ
มาผ่านอันนี้ที่จะ
อุ้ยลายวินเทจ ซื้อหลายลูกลดอีกนะพี่ ซื้อ2ลูกลดอีก300ซื้อ3ลูกลด500นะคะซื้อ10ลูก20ลูกลด ระเบิดระเบ้อไปเลย เฮ้ยฟุตลองสไปซี่นิวออร์ลีนรสใหม่ อุ้ยใครเตะขากล้องฉันปิวไปเลย ต่างจังหวัดยังหนาวกันไหมพี่ต่างจังหวัดอากาศที่ไหนเย็นสั่งไปขายได้เลยนะเนี่ย อากาศเย็นๆใส่ได้นะ ซื้อไปแจกก็ได้นี่ซื้อไปแจกก็ได้
ตัวอะไรลูก
อ่ะสูงละเออ
อ๋อ
เอานมเป็นแพ็คไปไหนฮะ
ใช่ ใช่ครับ
อุ้ยลายสวยนะดูดิเห็นไหมพี่บางลายบางตัวมันก็น่ารักนะเด็กวัยรุ่นก็ชอบใส่นะคะลายน่ารักน่ารักนะลายการ์ตูนลายอะไรอย่างเงี้ยก็ขายได้นะ
ทำไมมันเมาอย่างนี้
<laughs> นะคะเนี่ยโอ้ยน่ารักน่ารักเนี่ยดูดิแพนกวิน เห็นปะลายน่ารักนะ ใครสนใจแบบนี้ใครอยากได้สามารถสั่งซื้อกันเข้ามาได้เลยนะคะ พี่เจนเอาอะไรไหมอ่ะ
ถามแปลกรอบแล้วถามว่าซื้อนมอะไร
หนูเอานมแลคตาซอย
เอาไหมใครจะ
ลูกละ 2,900 ค่ะลูกค้า 2,900 บาทจ้า อะ ใครอยากได้แคปหน้าจอมาเลยสั่งมาได้เลย 2,900 เท่านั้นนะคะ ซื้อเยอะลดเยอะนะคะเดี๋ยวต่อไปเปิดฮูดให้ราคา 2,900 ใครรอชมฮูดรอได้เลยคลิปต่อไปขอบคุณครับ